ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข พ่อเพชรบูรณ์นะคะ เลขพ่อเราทำพิธีนะคะ ทำพิธีเลขน้ำมนต์นะคะ เป็นเลขสามตัวเน้นๆหางเดียวนะคะ แต่ว่าเลขผีนางรำนะคะ ผีนางรำคลิปนี้มีคำตอบนะคะพ่อเราบอกว่าผีนางรำจะไปเอามือใดจะให้มือใดนะคะ ให้ไปฟังไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
ขึ้นไปยังคือติดต่อกันยากแต่ว่า
โอ้ยจากก้อนเป็นยังไงบุโทรศัพท์เครื่องนี้บ่คือเครื่องก้อน
อยากได้เครื่องไหมบ่
กลับไปกลับมาอยู่เนี่ย
อืมโทรสามรอบสี่รอบก็รับบ่ได้ไหม
เออมัน มันมันบ่ทันได้คิดเลยเดี๋ยวไอ้นั่นกันนั่นพ่อก็สิโทรไปเองดอก
อ๋อหนูมี
โอ้
หนูโอนเงินเข้าไปบัญชีพ่อว่างหันนะคะ เป็น เอ่อของ เอฟ ซี เพิ่นจะทำบุญกับพ่อ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสองร้อยบาท คุณพิกุลหนึ่งพันบาท รวมจำนวนเงินทั้งหมดทั้งมวลหนึ่งพันสองร้อยบาทนนทิยาโอนเข้าไปบัญชีพ่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากทำบุญกับเอ่อผีนางรำนะคะพ่อที่เพิ่นโชคดีหกสี่งวดที่ผ่านมา
เออ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่มีน้ำจิตน้ำใจ เป็นบุญเป็นทานเด้องวดที่มาเนี่ยวันที่สิบห้าเด้อลูกเด้อตอนกลางคืนตอนเช้าพ่อสิส่งให้แต่ตอนเช้าสิส่งให้แต่เช้า
อ้าว อ๋อเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ บ่ทันไปขอมันว่าพ่อจะขอมือเลขเอ่อก้อนเลขออกเลยบ่ค่ะ
อ๋อ เออสิขอให้คืนวันที่สิบห้า แล้วก็ให้ให้วันที่เช้าของเช้าวันที่สิบหกอ่ะ
อืม อืมแต่แต่เช้าๆเลยแมันบ่ค่ะ
เพราะว่าอืม หมู่หมู่เพิ่นสิไปนำกันนั่นเพิ่นนัดกันเบิดแล้วคือว่าเอามือเดียวมันมือเดียวบ่หลายโต
อืมแล้วเลข
เทียเดียวคือ อืม
แล้วเลขพ่อส่ง
เทียเดียวนี่คือชัดเจนไปเลยแม่น
เลขพ่อส่งมาให้หนูเบิ่งนี่เป็นเลขหยังค่ะ
สำหรับงวด อันนี้เลขเป็นตอนนั่งเอา
อ๋อเลขนั่งเลขอันน้ำมนต์บ่ค่ะ
แม่นมันจังบ่หลายคลิปมันจังค่อยบ่หลายโต
อ่าเลขน้ำมนต์นี่โตได้ค่ะพ่อหนูตอนนี้หนูบ่ได้อยู่ในไลน์หนู หนู
เออ เลขน้ำมนต์นั่นตัวหนึ่งนั่นมันระหว่างเก้ากับหกนี่ปัญหาอีกแล้วเนี่ยตัวนี้ มันเก้าศูนย์ไปยังอ่ะมันสิมีเลขแปดเลขศูนย์เลขเก้า เก้ากับหกเนี่ยมันตัวเดียวกันพ่อก็เลยจัดเป็นสองชุดเป็น
เลขแปด เลขศูนย์เลขเก้า
เออเป็น แปดศูนย์เก้าแปดศูนย์หกไป
แปดศูนย์ เก้า แปดศูนย์หกถ้าตัดสองตัวนี่มันจะเป็นแปดศูนย์ แปดเก้า แล้วก็เก้าศูนย์มันบ่พ่อ เออศูนย์เก้า
แม่นแล้วก็หกศูนย์ตัวกัน
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์หก
แม่นตัวกันมันตกที่ศูนย์หก
แล้วก็อ่าแปดหกมันบ่ค่ะ
แม่นแม่น
โตกันนี่คือโตกันนี่คือศูนย์หกกับแปดหกมันบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าพ่อพ่อมั่นใจโตได้ค่ะ
มันใจ แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้าเลขสองโตปัน
หรือศูนย์หรือเออหรือศูนย์เก้าแปด
อ่าหรือ
ระหว่างศูนย์เก้ากับเก้าแปดนั่นแหละ
หรือศูนย์เก้าแปด อ่าเลขสองโตพ่อมั่นใจโตได้ค่ะ
แปดเก้าแปด
มั่นใจเก้าแปด
แมน โอ้ยเนาะมีเสียงเลยมาอย่างย้ำนี่เนาะ
นะคะเฮ็ดอีหยังมันจะมีอุปสรรคทุกอย่างพ่อ ตอนนี้อยู่บ้านหนูก็เล่นพิณแซวอยู่หนูก็โอ้ยอัดคลิปยากอีหลี หนูอยากไปอยู่ทั้ง
อืม
ดอยทั้งภูผู้เดียวพุ่นนะมันอัดคลิปยากมันเอ่อสิ่งแวดล้อมมันบ่อำนวยค่ะทำอะไรทุกอย่างมันจะมีมารไปหมดเลยมันมันยุ่งยากอยากอยู่คนเดียวในโลกนี้มันจังสิอัดง่ายคลิป
แม่นนี่หลี
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็มาขายนั่นขายนี่เดี๋ยวข้างบ้านหนูก็เปิดเพลงเดี๋ยวก็ซ่อมเครื่องเสียงเดี๋ยวก็ดีดพิณโอ้ยหนูสิเป็นบ้าตาย
โอ้เพราะว่ามันเงียบไปเด้อแต่ออกมาข้างนอกเนี่ยตอนนั้นก็อยู่ในห้องก็สิใครอยู่
อืมอืมอืมสรุปว่าเลขทั้งหมดนี่เป็นเลขน้ำมนต์เนาะพ่อเนาะ
แม่น เลขนางรำนั่นจังเอามือมันออกนั่นจะคือสิชัดเจนเดี๋ยวสิถ้ามันมีโอกาสถ่ายรูปถ่ายหยังก็สิถ่ายไปเบิ่งอยู่ดอก
เอ็น อ่าว่าน้ำซ้ำร้องเพลงอีกนี่เลยนี่อุ้ยสุดยอดอีหลีเออเขาเอิ้น เออก่อกวนไหมพ่อ ก็
อืม
เออเขาเอิ้นคนกลุ่มก่อกวนเนาะ นี่มันต้องไปอยู่พุ่นน่ะอยู่ชายแดนพุ่นน่ะมักก่อกวนเอาสรุปว่า
เอา เอาไอ้เลขเลขอืมเลขสูตรได้ไปจักเที่ยไปก่อนเนี่ย
ยังพ่อหนูบ่อยากได้เลขหลายตัวหนูเว้าตรงๆ หนูล่ะบ่อยากได้หลายคลิปเพราะว่ามันมีหลายๆคนที่ให้หนูเป็นสะพานบุญให้หนูก็ต้องให้เพิ่นลงแทบทุกคนลงทุกคิวแล้วถ้าเกิดคนคนเดียวลงสามคลิปสี่คลิปนี่คนอื่นบ่สามารถลงได้
แม่นแม่นแม่น อืม แม่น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 
แล้วหนูก็บ่อยากให้ลงหลายตัวลงหลายตัวแล้วเลขเขาบ่ได้เงินก็ว่าหนูบ่ได้เด้ต้องลงน้อยๆคู่สองคู่เขาคือเขาหลุดคือหลุดเอาแบบนักเลงไปเลยค่ะจังสิได้เงินจังซั่นน่ะ
อืม เออแม่นอยู่
จริงๆหนูเว้าตรงๆมันมีหลายที่เอาเลขมาลงแล้วบ่ได้เงินมันก็อยู่กับ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นจะลงทุนหรือบ่ลงทุนสรุปว่า
โอ้ยก็อยู่กับผู้เพิ่นลงทุนนั่นล่ะเนาะคันเพิ่นลงหลายหามันพลาดเพิ่นก็เสียหลายเฮาก็นั่นไปเฮาก็เจ้าไปจังซี่นะคันผู้อยากได้นั่นนะ
แม่นค่ะ ค่ะมันบ่แม่นอันของหนูเนาะ
อืม มัน
สรุปว่า
อืมมันเป็นเป็น
สรุปว่าคลิปนี้ เอ่อของพ่อเพชรบูรณ์เป็นคำตอบของผีนางรำเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นอยากถามอยู่นี่แหละว่าผีนางรำเมื่อไหร่จะมา เป็นคลิปนี้ก็คือเลขน้ำมนต์พ่อก็อธิบายแล้วเนาะว่าผีนางรำจะมามือเลขออก
แม่ อืม
ตอนเช้าวันออกนะคะ คือคำตอบว่ามาเช้ามือวันที่สิบหก
อด เออ
แต่ว่าคลิปนี้เป็นเลข
อดใจไว้เด้อ เอฟ ซี เอ้ยอดใจไว้ จ้างหนังเขากับมาหาใจบ่ได้น้ำท่วมน้ำค้างขาดที่หยังไปบ่ได้
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ มื้อนั้นก็สิบ่แม่นสิพากันที่เลี้ยไปเอาติ
อืมกูลังคนเพิ่นอยากให้หนูไปท้ายถ้ำหนูก็
โอ้ไปบ่ได้ตีนเขาลูก
ไปบ่ได้ดอก เพราะว่าถ้าเกิดหนู ถือผีหลอกมาหัวโลกหัวหลอนไผสิไปเฮ็ดคลิปหาเลขมาให้ เอฟ ซี ยากอีก
เอา เออเห็นได้แม่น้องนาดาว่าเจอของจริงโอ้ยพ่อก็อยากไปอยู่
เอ่อแม่น้องระดาเพิ่นเป็นคนมีเส้นเพิ่นเป็นคนบ่ย้านผีแม่พ่อคันมันจังผู้จังหนึ่งย้านเป็นนั่นเข้าโรงพยาบาลเด้อล่ะนะก็ได้
อืม อืม ว้าย ไปแล้วพ่อฮู้ว่าสั่นก็ไปท่านแล้วตื่นท่านแล้ว
แม่นแต่ว่าเราบัดเป็นค้นเฉยๆแม่
โอ ทั้งทั้งนั้น ก็ยังว่าทั้งนั้นก็มีของจริงอยู่ตัวเนี่ยว่าซั่น
โอ้ยเพิ่นก็ดีค่ะภูมิเพิ่นดีอีหลีเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้ย้านนะคะ
อืม
มาซอยคุ้มครองลูกหลาน เอาหนูหนูขอเวลาสรุปคลิปหน่อยเด้อค่ะ
แม่น
สรุปคลิปนี้คลิปนี้เป็นเลขน้ำมนต์พอทำพิธีบ่แม่นเลขผีนางรำผีนางรำพอคำตอบพอก็ให้แล้ว
เอาเอาลูกอะ
ว่าจะมาเช้าวันที่สิบหกทำกลางคืนวันที่สิบห้าตอนเช้าวันที่สิบหกปล่อยเลย คือเลขผีนางรำแต่คลิปนี้เป็นเลขน้ำมนต์ทำพิธีมีเลขแปดมีเลขศูนย์มีเลขเก้ามีเลขหก เลขสามตัวจะมี แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์หกเป็นตัวกันแล้วก็ศูนย์เก้าแปดนะคะ เน้นที่แปดศูนย์เก้า สำหรับเลขสองตัวมีแปดศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์หก เก้าแปด แปดหกพ่อเน้นเก้าแปดแปดเก้านนทิยาลงถูกวะคะ
ถือลูกถือ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ เรียกเลขผีนางรำนะคะ จะมาแท้ๆมาจริงๆ คือวันที่ สิบหก ตอนเช้านะคะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี รอไปนำกันนะคะ เลขเพิ่นจะบ่หลายโตนะคะ เลขผีนางรำหางหางเดียวคือสามโตแล้วเราก็มาตัดกันเองนะคะ สำหรับงวดนี้หรือคลิปนี้นะคะเพิ่นปล่อยมานี่คือเลขน้ำมนต์นะคะ เลขน้ำมนต์ มันมีเลขสี่โตวหมายถึงว่าความเป็นจริงมีเลขสามโตวเป็นแปดศูนย์เก้านะคะ พอบอกก็บอกว่าเก้ากับหกมันเป็นเลข สามารถตีลังกาได้ก็เลยเป็นหกเป็นตัวกันนะคะ เลขสามตัวจับคู่ให้แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์หกคือตัวกันแปดศูนย์เก้าคือตัวเน้นหรือจะกลับเป็นศูนย์เก้าแปดนะคะ เลขสองตัวนี้เพิ่นเน้นเก้าแปดแปดเก้ามันจะมีแปดศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์หก แปดหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์เลขน้ำมนต์นะคะ